สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับนะครับในวันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็โชคดีกันทั้งหวยลาวเลยเนาะนะครับหวยลาวก็เข้า บนล่างเลยนะครับส่วนหวยฮานอยก็เสียดายนะครับเนาะเสียดายอุตส่าห์จับให้นึกว่าจะมาในหลักหน่วยนะครับก็มาในหลัก10ซะงั้นนะครับ3เนาะ นะครับก็มาดูผลกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับขอคนละไลค์นะครับใครโชคดีถูกหวยลาวถูกหวยฮานอยบ้างครับ นะครับแสดงตัวด้วยนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอให้โชคดีอีกนะครับสำหรับในวันที่30นะครับใกล้จะหวยไทยแล้วนะครับนะครับหวยไทยก็ ลงแล้วนะครับเนาะสำหรับในโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเดี๋ยวผมลงให้วันเสาร์นี่แหละนะครับเนาะ นะครับวันที่30นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดผมนะครับยังไงก็ ขออวยพรนะครับขอของขวัญนะครับวันเกิดนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับขอให้พรที่สมาชิกนะครับ อวยพรมานะครับก็ขอให้ย้อนกลับคืนไปนะครับสำหรับสมาชิกเนาะนะครับขอให้พรนั้นนะครับย้อนกลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเนาะ นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับในวันที่30นี้นะครับ ก็ เอาผลก่อนนะครับวันที่29นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก6 2 6 3นะครับแล้วก็10นะครับก็มาในเด่น0นะครับเนาะนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับส่วนฮานอยพิเศษครับออก845นะครับแล้วก็21นะครับก็มาในตัวกลับนะครับเป็นตัวกันเนาะไม่รู้ว่าจะจับกันหรือเปล่านะครับ2112นะครับเข้าตัวกลับนะครับส่วนฮานอยธรรมดานะครับออก635นะครับแล้วก็86ก็มาใน ตัวกลับนะครับให้ไป53เนาะ นะครับให้ไป53ออกมา35นะครับ ก็เข้าไปในตัวกลับนะครับ ส่วน VIP นะครับออก727นะครับแล้วก็28ก็มาในเด่น8อยู่ นะครับวันนี้ก็ถ้า รูดนะครับตัวเด่นก็เข้า4นอยนะครับใครนำไปรูดถูกตัวนะครับก็รูดเข้า4นอยนะครับก็มาต่อกันในวันที่30นี้ นะครับวันเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่30นะครับตุลาคมสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับวันนี้ก็จะเป็นในเด่น2นะครับแล้วก็เด่น7จับคู่นะครับ8คู่นะครับก็จะเป็น26 28 5 2 3 7 6 7 8 7 5แล้วก็ 7 3นะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับที่ให้เน้นไปนะครับก็เม็ดเดียวนะครับ2772เนาะ นะครับ ก็ส่วน3ตัวนะครับจะมี728 778แล้วก็725นะครับก็จบไปแล้วนะครับหน่อยแรกนะครับหน่อยเฉพาะกิจต่อไปก็จะเป็นหน่อยนะครับฮานอยพิเศษนะครับก็ฮานอยพิเศษก็ตัวเด่นก็ยังเข้าเรื่อยๆอยู่นะครับตัวเด่นนะครับก็ตัวเจาะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปรับปรุงกันไปเนาะนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับเป็นเด่น6นะครับแล้วก็เด่น7จับคู่นะครับก็จะเป็น65 64 60 62นะครับ75 74 70แล้วก็72นะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับเนาะส่วนตัวกันนะครับพิเศษฮานอยพิเศษก็จะเป็น66นะครับแล้วก็76เนาะ ส่วน3ตัวนะครับจะเป็น675 674แล้วก็672นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษนะครับต่อไปเป็นฮานอยธรรมดานะครับหรือปกตินะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นในเด่น3นะครับแล้วก็เด่น4นะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อวานเลยนะครับก็จับคู่8คู่นะครับก็จะมี3 2 3 6 3 8 3 9 4 2 4 3 4 8 4 9นะครับก็8คู่เนาะนะครับส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็คือ37นะครับแล้วก็จะเป็นใน47นะครับ3ตัวนะครับจะเป็น932 936แล้วก็948นะครับจบไปแล้ว3หน่วยนะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย VIP นะครับ VIP นี่ก็ช่วงนี้ก็ยังจับทางยากอยู่นะครับมาก็มาตัวเด่นอยู่นะครับก็เหลือแต่ตัวเจาะนี่แหละครับเนาะ VIP นะครับวันนี้เป็นเด่น6นะครับแล้วก็เด่น5นะครับ จับคู่8คู่นะครับก็จะเป็น6 7 6 0 61 แล้วก็ 63 นะครับ 57 50 51 53 นะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็คือ62นะครับแล้วก็52เนาะ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็น967 951 แล้วก็963นะครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับแนวทางทั้ง4นอยนะครับฮานอยนะครับเนาะถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับใครโชคดีถูกหวยนะครับเม้นเข้ามานะครับ นะครับก็วันเสาร์นี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะไปนะครับทำบุญในวันคล้ายวันเกิดเนาะนะครับเดี๋ยวเผื่อได้นะครับโชคได้ลาภอะไรนะครับเดี๋ยวเอามาฝากอีกนะครับเนาะแต่ในช่วงเช้านะครับก็ผมก็จะลงในคลิปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับก็งวดที่แล้วเข้าไปตรงๆใน72นะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูอย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆเหมือนหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับก็เหมือนฮานอยนี่แหละครับเนาะนะครับก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่ถ้าหลุดบ่อยๆนี่ก็ไม่ไหวนะครับเนาะ นะครับก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันที่30ตุลาคมนี้ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ